สร้างบ้านจำเป็นต้องใช้แผ่นสะท้อนความร้อนไหมครับ งานหลังคาเนี่ยอันนี้ขึ้นอยู่กับว่างบประมาณลูกค้านะครับว่าลูกค้ามีงบประมาณก็อาจจะก็ใส่ก็จะดีกว่านะครับถ้าลูกค้าไม่มีงบประมาณก็ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ ถ้าบ้านลูกค้ายกสูงนะครับยกสูงเยอะๆจากฝ้านะครับแล้วก็ทำช่องระบายความร้อนนะครับออก แต่ถ้าลูกค้ามีงบนะครับก็สามารถใช้แผ่นสะท้อนความร้อนได้นะครับอย่างบริษัทผมนะครับก็เลือกใช้อ่าอย่างน้อยนะครับต้องมีโลโก้นิดนึงอย่างเช่นของ Zico นะครับก็เป็นแบรนด์น้องของ เอส ซี จี นะครับอ่าตัวท็อปก็เป็น เอส ซี จี ตัวน้องก็คือ Zico นะครับจัดจำหน่ายโดย เอส ซี จี อยู่แล้วนะครับ อ่า จะใส่ไม่ใส่ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้านะครับงบประมาณนะครับ คุยกับลูกค้าได้นะครับลูกค้าคุยกับผมได้นะครับก็ แต่ผมถ้าถ้าใช้ผมก็จะเลือกใช้แบรนด์ที่มันมีคุณภาพหน่อยอย่างน้อยก็ให้มันมีโลโก้นิดนึงนะครับอันนี้แล้วแต่งบประมาณเนาะไม่ว่ากันโอเคก็บริษัทผมก็ ใครที่อยากจะสร้างบ้านกับอนุกูลการช่างนะครับก็ติดต่อทางแอดมินมาได้นะครับก็พูดคุยออกแบบเรื่องราคางานก่อสร้างงบประมาณที่มีได้นะครับโอเคครับอนุกูลการช่างแก้วครับ